โอ้ hello เฮ้ยเจ้าวัวเจ้าควายมาทำอะไรนี่ โอ้เพื่อนเจ้าจมน้ำเหรอ โอ้ my god เจ้าควายเข้ามาช่วยเพื่อน โอ้ เพื่อนเอ้ยเพื่อนข้ามาช่วยแล้ว นี่เพื่อนมาช่วยแล้ว ว้า ทุกคนเพื่อนมาช่วยเพื่อนแล้ว โอเคนอนอยู่ในริมน้ำ โอ้ my god นี่ขึ้นมาแล้วนะ เพื่อนขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว นี่ช่วยเพื่อนขึ้นมาได้แล้ว เดี๋ยวจะมา ไปช่วยเพื่อนอีก โอ้ยเอาเขา เกี่ยวมา โอ้ นี่เอาขึ้นมาแล้ว โอเค โอ้ my god โอ้ย หมอ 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 โอ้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 นี่ เกี่ยวมาแล้ว โอ้ yes sir โอเค แน่ช่วยเพื่อนมาแล้ว และอีกตัวก็จะเป็นไดโนเสาร์ โอ้ไดโนเสาร์นี่ช่วยไหม โอ้ไปเลย โอ้ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ โอ้ โอเคไปช่วยนะครับตัวนี้เขาช่วยเพื่อนเขาแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเดินเลย ไปนู่นเลยนะ ว้าดูนี่สิทุกคน โอ้เจ้าไดโนเสาร์นี่เล่นน้ำสนุกเลยนะตัว เจ้านี่มีโอ้โห นี่เจ้าควายนี่ก็เล่นน้ำ ว้าว วู้ ดำน้ำ ตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่อ่ะอาบน้ำหน่อย อาบน้ำให้ควาย อ้าวเจ้าควายมาอาบน้ำเร็ว นี่เจ้าควายลงเล่นน้ำ ว้าโอเคทุกคนลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่วันหน้านะครับวันนี้บ๊ายบาย